หัดพุทโธ
มัน มันมันที่จะได้สบายใจขึ้นนะติ
โอ้ย สว่างและบ้านหลังนี้ก็ไป
จ้ะ
มองใดที่มีเสียงสวดมนต์ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เข้าฌานทำสมาธิเนี่ย ซ้ำเป็นวิมานเด้
จ้ะ
บ่ได้เว้าเล่นเด้
จ้ะ
มนุษย์เราสร้างบ้านใหญ่โตนึกว่าเป็นวิมานนะไอ้นั่นมันเป็นที่อยู่ของร่างกายแต่จิตที่เป็นวิมานคืออยู่กับคุณศีลคุณธรรมและมันจะสว่างนั่นเรียกวิมานของจริง
จ้ะ
ร่างนี้เฮาอยู่ไปบ่โดนหลอกมันก็แก่เฒ่าเน่าไป
คิดว่าค่อยเดินลงคลองไปเรื่อยๆแล้วก็หายว่าคิดไปอย่างเงี้ย
แม่น เอานะญาติโยม
คิดนะ จ้ะ
สุดท้ายนะหนึ่งนาที
จ้ะ
ก่อนจบก็คือ ให้เชื่อ
จ้ะ
ในกรรมดีที่เรา
จ้ะ
ทำ
จ้ะ
แม้วันนี้กรรมดียังไม่ให้ผล อย่าท้อ เพราะว่าคำว่าความดีจะมีบทพิสูจน์ คือคือ ตัวเราจะพิสูจน์ชีวิตว่าเรา เมื่อเจออุปสรรคแล้วเรา สามารถจะก้าวพ้นไปได้ไหมถ้าเราก้าวพ้นได้บารมีธรรมเราจะสูงขึ้นนั่นแหละ จึงมีตบะธรรมที่แก่กล้าขึ้นแก่กล้า
ทั้งเสียเครียดขึ้นมาเสียกันนั่งปฏิบัติธรรม สวดมนต์ภาวนาภาวนาอยู่เรื่อย พุทโธพุทโธ
ทำไปเถอะ หน้าตาจะสว่างไสว เอานะทีนี้ญาติโยมวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกวันอาทิตย์ที่จะมาถึงนะ ก็จะมีกฐินที่วัดพระพุทธแสงธรรม นะที่สระบุรี
จ้ะ
นะก็ใครจะมาทอดก็เชิญบ่ายโมงตรงเราก็ ทอดกฐินมาช่วงเช้ามาทานอาหารมีรถรับส่งมีรถบัส
เดี๋ยว
นะใครอยู่ที่อนุสาวรีย์มาขึ้นที่อนุสาวรีย์
นี่คือกรุงเทพเหรอ
ใช่แต่แต่โยมไม่ต้องไปอายุพี่
โอ้ยไปบ่อยดอกไปบ่อยดอก
นี่มันไกลหลาย มันไกล
ไปบ่อยแล้ว
นี่อยู่ชัยภูมิมันไกลหลาย แล้วก็จุดที่สองก็หน้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะก็
ศาสตร์จะอยู่แถวรังสิตนี่
เอาข้าวมาหกลูก เออแล้วโยมก็ระวังเรื่องเพจปลอมเรื่องเฟซปลอมถ้ากลุ่มเขียนว่าพุทธแสงธรรมของสาธารณะเป็นกลุ่มปลอมหมดเลยนะ ของวัดไม่เคยมีกลุ่มสาธารณะวัดพระพุทธแสงธรรม
จ้ะจ้ะ จะมาสาธุค่ะ
ที่ชักชวนให้โยมลงไปในรายกลุ่มสาธารณะพุทธแสงธรรมไม่มีนั่นคือของแอบอ้างปลอมและหากินกันเยอะ
จ้ะ
นะหากินเยอะให้รับทราบใครชวนทำบุญนั้นปลอมหมดเพราะเลขที่บัญชีไม่ใช่ของวัดพระพุทธแสงธรรม
จ้ะ
และไม่ใช่ของพระราชวชิรญาณรังสี นะให้รับทราบ
จ้ะ
เอา
ขอบคุณนะจ้า
เอาเอาข้าวไปทานกัน
จ้ะ
เออ ใครจะมีกุศลไปร่วมบุญกฐินใครจะเป็นรองเจ้าภาพกฐินก็เชิญนะเออรองประธานกฐินปีนี้ ก็ แจ้งเข้ามาติดต่อเจ้าหน้าที่นะหนึ่งหนึ่งแสนบาทหนึ่งหนึ่งหนึ่งกองนะ ก็มีลูกศิษย์จองกันแต่มาก็จองไปด้วยให้พ่อให้แม่ไปด้วยกองนะ อ้าวนี่เอาเสื้อผ้า อ้าวรองเท้า ของโยมใช้หนีบเหรออย่างนี้ใช้
ได้
อ่าลองดูที่ได้ไหมเบอร์ห้าเอาลองเสพดู ลองใส่ดู
ได้ได้
น่าจะได้เป๊ะเรียบร้อยเอาดึงออกพลาสติก เอาไป มีขนม ลองค่อยๆคิดเบิง
จ้ะ
ว่าสิเฮ็ดอีหยังเนาะค่อยๆคิด
จ้ะ
สิให้มันอยู่ต่อสิได้มี ความหวังชีวิต เอาเอาวางไว้เลยวาง
ความหวังก็ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ฮะ
ความหวังมันก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
แม่นความหวังครั้งสุดท้าย อ่า
ไปหน้าข้างหน้าก็ไม่ได้ไปหน้าก็มีแต่ไปเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย <laughs> นึกถึงสภาพนะตื่นลงห้วยลงคลองก็หายวับไปเรื่อยๆคิดแบบเนี้ย
อ้าว ดีแล้วอ้าวไปแล้วนะ
คิดแบบนี้จ้ะ
สมควรเวลา
ขอบคุณค่ะ อาสาธุค่ะ